คุณย่ารูดขึ้นเลยค่ะ มันโอเคแล้ว
โอ้ โอ้ย ไม่ตุ กังฟูลองทำดิลูก เอากังฟูก็จะเกิดคู่ละเกียงลูก
มันเป็นรุ่นนี้อยู่แล้วค่ะพ่อ มันเป็นคอลเลกชัน
ถามตั้งแต่มือแรกที่เห็น หลานตอบว่าอยากใส่เฉยๆครับภาษานี้
ไหวปะลูก
บ่ไหวก็ต้องไหวแหละค่ะ
เอาบ่ไหวก็ต้องไหวที่ขอเพลงหนึ่งได้นี่
เพลงไหนคะ
ยัรพ่ออยากเต้น พ่ออยากเต้นกับยาคิงดอก
อ๋อ โอเคค่ะ
อีหล่าหูมันบ่ว่าเพลงหยัง
ไม่รู้
เอาอีรำแม่
ยายแหลม
เออ
นั่นตัว
หนูขอเต้นด้วยเถอะค่ะ
เอาเต้นน้ำกัน
เอาหันเต้นในน้ำรอในน้ำเองสิดี ลูกลูกลูกมันสีเดียวเหียนอันนั้นดิ
ป้าอีหล่า
คุณย่ารูดขึ้นเลยค่ะ มันโอเคแล้ว
โอ้ โอ้ยไม่ตุ
อีหล่ายาใส่เวทาก็ได้ดิลูก
ใส่เลยค่ะย่า
โอ้ย
ใจไปก่อนเอา
แต่ว่า
เดี๋ยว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 ฟังอาจารย์คอยขึ้นพ่อแล้ว ลูกไส้ข่อยมีสองคนมานี่มานี่
น้องเบค
น้องเบคกับน้องอัน
น้องเบคกับน้องกัง
กังฟูมานี่ละ
ลูก
เพื่อนเบคอยู่ไหนมาเร็วๆ
อยู่ไส
คุณน้องตากล้องเบค
แก๊งอนุบาลอยู่ไสนี่ในนั่งหนึ่งไปท่ะเออ เอากังฟูก็จะเกิดคู่ละเกียงลูก
มันเป็นรุ่นนี้อยู่แล้วค่ะพ่อ มันเป็นคอลเลกชัน
ถามตั้งแต่มือแรกที่เห็น หลานตอบว่าอยากใส่เฉยๆครับภาษานี้
อันนี้บอกแก้ตัวให้แต่ว่าอันนี้บอกความจริงบ่ลูก มันเป็นคิงเดียวกัน มันเป็นคู่เดียวกันที่ลูก สู้ซื้อขอสองคู่มาใส่คู่เดียว เอานี่
เอาเขาขึ้นมาอยู่ทางเดียวกันเขาคือว่าไปอยู่พวกเราฟัง
เอว
ปีนี้จักปีแล้ว โอ้มิตรผู้ขี้เหล็ดขาดลาดขึ้นเนาะฮือไอ้คิงเอ้ย เจ้าเตรียมตัวโลดไปหาโบท็อกมาถมเสนา
อย่าว่า
ลูกเขาจังน้อยนี่ไงเป็นสาวเป็นเบ้าคือมาเหมือนเขาตัวหัวตัวหางเขามันเขาซ้ำเป็นบอกไงกันว่าเป็นเบ้าเป็นสาวซ่ากันพูดได้นี่
เขาเป็นบ่าวเป็นสาวเขากับมิตรพูดดีๆเฮ้าในจีโซไปนากัน
อย่ามาเฮ้าอย่ามารวมข่อยบ่โซน้ำเจ้าข่อย
โซะเถอะค่ะ ถึงแม้ว่าพ่อจะไปเกาหลี 80 รอบพ่อก็จะนั่นแหละค่ะ
โอ้ย
บ่เข้าข้างพอจักบิดบ่ให้กำลังใจบ่ให้พลังบวกอีหยังอะโลด
แมนอยู่แล้วว่าเป็นพลังบวก
คุณใส่เบสนากบยุคณะศิลปินผู้ใดนั่นแหละก็กังฟูลองทำดิลูกเบคทำดิลูก
โอ้
ไปลูกไปลิงเป็นข้างบักลาปีนี้จักปีกับลูกน้องเบค
12 ครับ
12แล้วบักลา
11 ครับ
11
11แต่ว่าอายุป.6บ่ลูก
ครับ
อายนะลูก
ยีลา
11 ค่ะ
11
11แต่ว่าให้อายุป.6 แล้วแต่ว่าอายุบ่ทันได้ขาบเสียง12
แม่
หัวหน้าเดียครับ
22ครับ
โอ้ยจะว่า22เถอะ
อ๋อ
เกิดถ้าพร้อมกันพุ่นไหม
โอ้เจ้าเยอะมาหาว่าเจ้าจักปีเอา
ฮะ
เจ้าจักปี
35 ปีนี้
35 ปีนี่แต่ว่าความจริงแล้ว39ครับพี่น้องครับขอบคุณ
โอ้ 39นั่นอายุไม่งี้นู